และคลิปนี้นะครับโค้ชจะสอนทุกท่านทำกำไร นะครับเป็นเทคนิคการทำกำไรโดยใช้ Trend Line แนวรับแนวต้านและ Price Action สาม อย่างนี้ทำงานร่วมกันครับผม สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Forex GURU by Coach Sai นะครับและคลิปนี้นะครับโค้ชจะสอนทุกท่านทำกำไร นะครับเป็นเทคนิคการทำกำไรโดยใช้ Trend Line แนวรับแนวต้านและ Price Action สาม อย่างนี้ทำงานร่วมกันครับผมตั้งใจฟังเลยนะครับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่ได้ไปฟังคลิปเก่าที่โค้ชอัดไว้ในรายการ Forex GURU นี่แหละครับในบทเรื่องราวของ Trend Line อย่าลืมกลับไปทบทวนก่อนนะครับ สอง เรื่องราวของแนวรับแนวต้านก็กลับไปทบทวนก่อนนะครับและสามเรื่องของ Price Action ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนก่อนนะครับเพราะว่าถ้าท่านฟังสามคลิปนี้มาแล้วนะครับถือว่าพื้นฐานท่านดีมากแล้ว มาฟังคลิปนี้ครับเป็นเทคนิคการทำกำไรโดยใช้สามเรื่องนี้ร่วมกันครับหนึ่ง Trend Line สอง แนวรับแนวต้านและสาม Price Action เอาละครับโค้ชจะยกตัวอย่างกราฟ Forex นะครับกราฟนี้ครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ใน Time Frame Day นั่นเองนะครับใน Time Frame Day นะครับซึ่งเราบอกเลยว่าเทคนิคการทำกำไรแบบนี้นะครับสามารถใช้ได้กับทุก Time Frame นะครับและใช้ได้กับทุกคู่สกุลเงินนะครับอ่ะกราฟคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับใน Time Frame Day นะครับโค้ชยกตัวอย่างกราฟใน Time Frame Day นะเอาละครับ นะทุกคนจะเห็นว่ากราฟนี้นะครับนะบนจอนะครับเห็นว่านี่คือกราฟ Time Frame Day หรือแท่งหนึ่งวันหนึ่งช่องก็คือนะครับหนึ่งเดือนหนึ่งช่องเส้นประคือหนึ่งเดือนเพราะงั้นวันนี้ครับโค้ชจะเริ่มต้นด้วยเหตุผลแรกก่อนครับเราจะเห็นว่านี่คือกราฟจริงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นว่านี่ครับ คู่ อี ยู คู่นี้นะครับนะทำเป็นทำตัวเองเป็น trend line ขาขึ้นประมาณสามเดือนขึ้นย้อนไปนี่นะครับเราจะเห็นว่า trend line ขาขึ้นนั้นดูไม่ยากครับนี่ครับมันผ่านยอด low ตรงนี้หนึ่งยอดเห็นไหมผ่านยอด low นี่หนึ่งยอดนะครับเอาลูกศรชี้นะครับนี่ยอด low หนึ่งยอดแล้วก็ผ่านยอด low ตรงนี้อีกหนึ่งยอดนะครับเห็นไหม ชัดเจนไหม นี่ครับผ่านยอด low นี้แสดงว่าผ่านกี่ยอดครับเนี่ยผ่านสองยอดตามหลักการขีดเส้น trend line ขาขึ้นเป๊ะเลยแสดงว่าถ้าเราเห็นกราฟอยู่ในลักษณะนี้เราต้องเตรียมตัวเข้าออเดอร์ buy นั่นเองนี่คือเหตุผลที่หนึ่งครับอันที่สองครับโค้ชเอาเส้นแนวรับแนวต้านไปวางตรงจุดนั้นเลยครับจุดที่เขาแตะเส้น trend line นะครับแตะเส้น trend line พอดีตรงนี้นะครับขวามือสุดนี่ครับถือว่าเขาแตะเส้น trend line พอดีนะครับอ่ะย่อหน่อยแล้วกันเล็กๆแตะเส้น trend line ตรงนี้พอดีเลยอ่ะลูกศรมาหน่อย นะครับตรงนี้นะแตะเส้น trend line พอดีนะครับพอเขาแตะเส้น trend line ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็เอาเส้นแนวรับแนวต้านไปวางตรงนั้นคือเส้นสีส้มเส้นนี้นะครับที่เขาขยับเนี่ย วางเสร็จแล้วปุ๊บให้มองย้อนกลับไปในอดีตครับ มองย้อนกลับไปในอดีตว่าเขามีการชนแล้วเด้งกลับตรงเส้นนี้บ้างไหมมีตรงนี้หนึ่งที่เห็นไหมครับชัดเจนไหมตรงลูกศรชี้เนี่ยตรงนี้คือเป็นตำแหน่งที่กราฟเคลื่อนที่มาชนเส้นนี้และเด้งลงนะครับถือว่าตรงนี้คือแนวต้านนั่นเองนะครับเนาะและมองย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่งตรงนี้ก็เป็นการชนแล้วเด้งลงครั้งที่สองนะครับชนแล้วเด้งลงครั้งที่สองตรงนี้แสดงว่าบริเวณนี้ก็เคยเป็นแนวรับหรือแนวต้านสำคัญมาก่อน นั่นคือเหตุผลในการ buy เหตุผลที่สองงั้นปัจจุบันนี้นะครับมันมาแตะตรงนี้นะครับแสดงว่ามันมีโอกาสขึ้นได้ไหมได้ครับเพราะในอดีตมันเคยเป็นเส้นแนวรับแนวต้านมาก่อนเคยมีการชนแล้วเด้งชนแล้วเด้งบริเวณนี้มาก่อนนั่นเองก็เป็นเหตุผลในการ buy อันที่สองนะครับแล้วยังไม่พอครับทุกคนครับเรารอจนกว่าแท่งนี้จบครับ แท่ง day แท่งขวาสุดตรงนี้เราจะเห็นว่าพอแท่งนี้จบมันยิ่ง confirm เราชัดเจนว่า มันทำตัวเองไปแล้วครับดูมุมขวามือของจอครับตรงลูกศรชี้นี่แล้วกันนะตรงนี้เห็นไหมมันเป็นแท่งเขียวนะครับยาวกว่าแท่งแดงข้างหน้า นะครับซึ่งการเป็นแท่งเขียวข้างหลังเนี่ยครับยาวกว่าแท่งแดงข้างหน้ามันจบแบบนี้เราเรียกเขาว่าเป็น price action ที่ชื่อว่ากลืนกินขาขึ้น เป็น price action ที่ชื่อว่ากลืนกินขาขึ้นแสดงว่า price action บอกให้รู้ว่าวันพรุ่งนี้หรือแท่งถัดไปเนี่ยรอเข้า order buy เช่นกันสรุปฟังโค้ชพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับว่าตรงบริเวณนี้มีทั้งหมดสามเหตุผลรองรับเหตุผลแรกคือเส้นสีฟ้าที่ขีดขึ้นไปเราเรียกว่าเส้น trend line ขาขึ้นบอกให้เรา buy นั่นเองเหตุผลที่สองคือเส้นสีส้มในแนวนอนหรือเรียกว่าเส้นแนวรับแนวต้านบอกให้รู้ว่าในอดีตเคยมีการชนเด้งชนเด้งหรือเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญมาก่อนและเหตุผลที่สามในกรอบสีขาวขวาสุดเนี่ยนะครับกรอบสีขาวขวาสุดเนี่ยมันจบด้วยแท่งเทียนแบบนี้นะครับเราเรียกว่ากลืนกินขาขึ้นหรือ price action ที่ชื่อว่ากลืนกินขาขึ้นคือ buy สรุปว่าสามเหตุผลบอกให้เรารู้ว่าควรจะ buy คู่นี้ อี ยู เนี่ยในวันพรุ่งนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนครับพอวันพรุ่งนี้ เกิดขึ้นนะครับแท่งใหม่เกิดขึ้นเราก็หาโซนเพื่อจะเข้า order buy พอเราเลือกที่จะ buy ปุ๊บเกิดอะไรครับสาม สอง หนึ่งครับมันก็ขึ้นจริงๆอย่างน้อยๆ สามสี่ วันให้หลังกราฟก็ขึ้นไปยาวเลยได้กำไรดูด้วยสายตาแล้วได้กำไรประมาณนะครับประมาณนะครับนะพอดูครับประมาณ หนึ่งพัน จุดนั่นเองครับกำไรนะครับนั่นคือกำไรที่เราได้จากการใช้สามเรื่องนี้งั้นฟังโค้ชตั้งแต่ต้นถึงตรงนี้ทุกคนเข้าใจแล้วครับว่าหลักการใช้สามเรื่องนี้ทำงานร่วมกันคือหนึ่ง trend line ต้องชัดเจนสองแนวรับแนวต้านตรงนั้นต้องใช่โดยมองย้อนในอดีตและอันที่สาม price action ต้อง confirm อีกนะครับถ้าสามเรื่องนี้เสริมกันเมื่อไหร่ก็ตามนะครับแท่งถัดไปรอเข้าออเดอร์ได้เลยอันนี้คือขานะครับขา buy อ่ะเดี๋ยวโค้ชยกตัวอย่างขา sell ให้อีกอันนึงแล้วกันนะครับขา sell ให้อีกอันนึงเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับอ่ะชัดเจนนะครับนี่ครับ ขา sell คือไงครับนี่คือ trend line ขา บนจอครับนี่คือ trend line ขาเลยครับตอบสิติ๊กตอกติ๊กตอก trend line ขา ลงนั่นเองนะครับ trend line ขาลงคืออะไรครับเกิดจากการเชื่อมระหว่างยอด high นะครับนี่ครับข้างบนนี้ยอด high เอาลูกศรชี้นะยอด high ตรงนี้ แล้วก็เชื่อมระหว่างยอด high นี่ก็ high นะ นะครับอ่ะอันที่สองเอาลูกศรชี้ยอด high แล้วก็มาตรงนี้อีกก็เป็นยอด high อีกยอดหนึ่งสามยอดเลยนะอ่ะตรงนี้เห็นไหมชัดเจนนะครับ และตรงนี้อ่ะครั้งที่สี่ยอด high นี่เขาเกือบแตะแต่ก็ถือว่าได้นะครับยอด high สี่ยอดเนี่ยอันนี้คือทั้งหมดเนี่ยโค้ชจะบอกว่าเขาอยู่ใน trend line ขาแล้วครับขาลงและทีนี้เราได้ trend line ขาลงแปลว่าเราต้อง buy หรือ sell ครับเราต้อง sell นะต้อง sell นี่เหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่หนึ่งมาแล้วต่อไปเหตุผลที่สองครับนะเรามาดูนี่ดีกว่าครับโค้ชจะขอสลับกันหน่อยครับเหตุผลที่สองโค้ชจะให้ดู price action ก่อน price action ตรงการแตะครั้งที่สองตรงนี้ครับ price action ไม่เกิดครับพี่น้องครับบนจอครับ ขวามือครับไม่มี price action ครับเพราะว่าแท่งแดงแท่งนี้ตรงขวามือลูกศรชี้นะครับตรงนี้ นะแท่งแดงนี้แท่งแดงนี้มันสั้นกว่าแท่งเขียวข้างหน้าถือว่าไม่ตรงกับ price action ตรงนี้เราจึงถือว่า price action ไม่มีไม่เกิดนั่นเองครับเราก็ไม่เทรดไม่เทรดต่อไปพอเจอครั้งที่สามตรงนี้ครับตรงบนจอครับครั้งที่สาม ครั้งที่สามนี้เห็นไหมครับ ในกรอบที่สามตรงนี้นะครับ นี่นะครับคนเอาลูกศรมาชี้ก่อน นะครับครั้งที่สามนะครับอ่ะ ครั้งที่สามตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับครั้งที่สามตรงลูกศรชี้ตรงนี้นะครับมันเกิด price action ชื่อว่าอะไรครับแท่งแดงจบยาวกว่าแท่งเขียวข้างหน้าก็แสดงว่าเป็นกลืนกินขาลงถูกต้องไหมครับเป็น price action ที่ชื่อว่ากลืนกินขาลง price action กลืนกินขาลงแปลว่าแท่งถัดไปคือแท่งพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องเข้าออเดอร์ sell ถูกต้องไหมครับเข้า sell งั้นแสดงว่าตอนนี้มีสองเหตุผลแล้วนะตรงบริเวณนี้คือสองเหตุผลแล้วนะจากนั้นเราค่อยเอาเหตุผลที่สามครับคือเส้นสีส้มในแนวนอนเนี่ยที่เรียกว่าเส้นแนวรับแนวต้านมาวางไว้ นะครับถ้าเป็นขาลงอะไรเงี้ยเราวางตรงยอดบนนี่เลย เห็นไหมครับตรง price action ยอดบนเนี่ยนะฮะนี่ตรงที่มันแตะ trend line แหละตรงที่มันแตะ trend line เราไปวางไว้เลยตรงนี้นะฮะตรงไหนเส้นลูกศรชี้ตรงนี้มาวางไว้พอวางเสร็จปุ๊บเราก็มองย้อนไปในอดีตครับมองย้อนกลับไปในอดีตว่ามีการชนเส้นนี้และเด้งบ้างหรือไม่อ่ะโค้ชให้ดูครับมีการชนเส้นนี้และเด้งบ้างหรือไม่คำตอบคือนะครับบนจอครับ พร้อมนะครับนี่ย้อนไปย้อนไปนี่ครับเจอเนี้ยชัดๆเลย ตรงนี้หนึ่งยอดละเห็นไหมครับเราจะเห็นว่าตรงนี้หนึ่งยอดนะครับเป็นการชนและเด้งลงนะครับเห็นไหมหนึ่งครั้งเห็นปะ ชัดเจนเป็นการชนและเด้งลงหนึ่งครั้งยังไม่พอครับในอดีตก่อนนั้นก็มีครับเป็นการชนและเด้งลงนี่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมตรงนี้มีการชนและเด้งลงอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม นี่ครับยอดนี้นะ เห็นปะครับชัดเจนนะสรุปเอาแค่สองครั้งพอละเราก็เห็นว่าเมื่อเรามองย้อนไปในอดีตแล้วนะครับเมื่อเรามองย้อนไปในอดีตแล้วปรากฏว่าบริเวณนี้แหละครับเคยเป็นแนวรับแนวต้านมาก่อนแน่นอนละ สรุปคือนะครับมันจึงมีเหตุผลสามอย่างพร้อมกันนะครับตรงมุมขวาสุดนะครับมีเหตุผลสามอย่างคือหนึ่ง trend line ขาลงเราก็ต้อง sell ตรงนี้สองตรงบริเวณนี้นะครับเคยมันเป็น price action price action คือแท่งเทียนเรียงกันเนี่ยนะจบด้วยกลืนกินขาลงก็ต้อง sell ตรงนี้นะครับอันที่สามคือมันยังเป็นแนวรับแนวต้านคือการชนเด้งชนเด้งมาก่อนในอดีตด้วยก็คือเป็นเส้นแนวรับแนวต้านมาก่อนตรงบริเวณนี้พอดีก็เหมาะอย่างยิ่งกับการ sell เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็มีสามเหตุผลรองรับนั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามเราเจอสามเหตุผลเนี่ยในการเทรดบอกว่าต้อง sell เราก็ไม่ต้องรั้งรอครับ เราแท่งถัดไปเราก็เตรียมตัวเข้าออเดอร์ sell เลย พอเราเตรียมตัวเข้าออเดอร์ sell ปุ๊บเป็นไงครับ มันก็ลงตามคาด แล้วเราก็ได้กำไรนะครับนะชัดเจนนะครับอ่ะยังไม่จบแถมให้หน่อยนะครับแถมนะครับดูครับ พอผ่านไปสักพักหนึ่งมันมาแตะตรงนี้นะครับพี่น้องครับนี่ขวาสุดกดเอาลูกศรชี้นะขวาสุดตรงนี้ มันมาแตะ trend line ตรงนี้อีกแล้วนะครับ มาแตะปุ๊บทำไงต่อครับ พอมันมาแตะปุ๊บเราก็คิดเหมือนเดิมครับหนึ่ง trend line ขาลงไหมใช่ trend line ขาลงแน่นอน sell สองอันแนวรับแนวต้านครับอ่ะแนวรับแนวต้านตรงนี้ มองย้อนกลับไปอดีต และมองหาว่าตรงนี้เคยเป็นแนวรับแนวต้านมาก่อนหรือไม่ เราก็มองดูครับปรากฏว่านะครับ มองย้อนตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับเคยมีการชนแล้วเด้งกลับไหมตรงบริเวณนี้ใช่ไหมนี่นะครับ เห็นไหมครับ เคยมีการชนแล้วเด้งกลับตรงนี้ด้วยเห็นไหมชัดเจนนะครับ เคยมีการชนแล้วเด้งกลับตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะครับ ชัดเจนก็แสดงว่ามันเคยเป็นนะครับ หรืออ่าย้อนมาหน่อยตรงนี้อีกที่หนึ่งลืมดูไปครับ ตรงนี้นะครับ เคยมีการชนแล้วเด้งกลับตรงนี้เห็นไหมนี่ที่หนึ่งอ่าลืมดูไป ขึ้นมาชนแล้วเด้งลงด้วยเห็นไหมนี่ครับ แสดงว่าตรงบริเวณนี้เคยเป็นเส้นแนวรับแนวต้านมาก่อนใช่ไม่ใช่ ใช่เลยชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับอ่ะเหตุผลที่สองนะครับ ต่อไปเหตุผลที่สามเราก็รอแท่งยืนยันนะครับ พอมันเกิดแท่งนี้ขึ้นมาทุกคนบนจอครับ ขวาสุด พอมันเกิดแท่งนี้ขึ้นมา มันจึงทำตัวเองเป็น price action ขยายใหญ่ๆนะครับ มันทำตัวเองเป็น price action อะไรครับ ในกรอบสีขาวขวามือสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคนเอาลูกศรชี้ให้ นี่ครับ มันเป็นกรอบสีเนี่ยขวามือสุดตรงลูกศรชี้สามแท่งนี้ครับสามแท่งเทียนนี้มันทำตัวเองเป็น price action ชื่อว่าอะไรครับนะตัวลูกศรชี้นะครับ เป็น price action ชื่อว่า evening star สามแท่งคว่ำเป็น evening star ซึ่ง price action นี้บอกให้รู้ว่าแท่งถัดไปต้องรอ sell สรุปณจุดจุดนี้มีกี่เหตุผลรองรับครับคำตอบคือมีสามเหตุผลรองรับ เหตุผลที่หนึ่งก็คือ trend line ขาลงต้อง sell เหตุผลที่สองคือตรงบริเวณนี้เคยเป็นแนวรับแนวต้านมาก่อนในอดีตนะครับคือการมีการชนเด้งชนเด้งหลายครั้ง อันที่สามคือจบด้วย price action การเรียงกันแท่งเทียนเนี่ยเป็น price action ชื่อว่า evening star คือต้อง sell งั้นเมื่อทั้งสามเหตุผลบอกให้เราว่าต้อง sell งั้นเราก็ต้องรอแล้วครับ จัด sell เลยครับ โดยการเลือกโซนให้ดีแล้วก็เข้าออเดอร์ sell ตั้ง stop loss take profit ให้ดีเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ให้กราฟมันวิ่งไปนะครับพอวิ่งไปปุ๊บเกิดอะไรครับ มันก็ลงจริงตามที่เราคาดการไว้ นั่นแสดงว่าครั้งนี้เราก็ชนะและมีกำไรนั่นเองนะครับเอาละครับ ฟังโค้ชพูดตั้งแต่ต้นมาจนจบเนี่ยทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า เราใช้เหตุผลนะครับย้ำนะครับโค้ชสอนลูกศิษย์เสมอว่าไม่ควรใช้เหตุผลเดียวนะครับในการเข้าออเดอร์อะไรก็ตาม ไม่ควรเพราะโค้ชลองมาหมดแล้วนะครับใน ห้า ปี หก ปีนี้โค้ชทรายลองมาหมดแล้ว ปรากฏว่ามันก็ยังแพ้กราฟอยู่ดี งั้นโค้ชแนะนำว่าควรใช้เหตุผลมากกว่า สอง เหตุผลขึ้นไปอ่ะในการเทรดในการทำกำไรนะครับงั้นเทคนิคนี้นำเสนอที่ สาม เหตุผลครับ หนึ่ง Trend line นะครับสองแนวรับแนวต้านและ สาม Price Action มาทำงานร่วมกันเป็นระบบเพื่อหาจังหวะการเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับเอาละครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์และนำไปใช้ทำกำไรในกราฟ Forex ได้จริงๆครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปในรายการ Forex GURU ครับสวัสดีครับ